โครงการคนละครึ่ง plus เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาที่ผ่านมา และจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมนี้
วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังโดยสามารถลงทะเบียนได้จนถึงวันที่ 26 ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาผู้ที่ได้รับสิทธิ์เริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2568 เวลา 6 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกากระทรวงการคลังแจ้งว่าผู้ลงทะเบียนต้องมีบัตรประชาชนสัญชาติไทยและมีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปสำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 5 จะได้รับแจ้งผลการลงทะเบียนผ่านแอปเป๋าตังทันทีส่วนผู้ที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการจะสามารถตรวจสอบผลได้ทาง SMS และแอปเป๋าตังภายใน 3 วันทำการนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียืนยันถึงความพร้อมของระบบในการรองรับการลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งพลัสวันแรกซึ่งธนาคารกรุงไทยได้พัฒนาระบบให้สามารถรองรับคำขอได้ถึง 1 ล้านคำขอต่อวินาทีอย่างไรก็ดีจำนวน 20 ล้านสิทธิ์อาจจะครอบคลุมไม่ทั่วถึงซึ่งผู้ที่พลาดการรับสิทธิ์ในเฟสแรกจะมีโครงการคนละครึ่งพลัสเฟส 2 อย่างแน่นอนในเดือนมกราคม 2569 สำหรับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการพบว่ามีทั้งผู้ประกอบการร้านค้ารายใหม่และรายเดิม
สำหรับประชาชนทั่วไปที่จะเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เข้าสู่เป๋าตังเนี่ยน่าจะเรียบร้อยครับกรุงไทยเนี่ยยืนยันนะครับยืนยันว่าคราวก่อนเนี่ยที่เขาทำคนละครึ่งผ่านมา5เฟสเนี่ยเขาสามารถรองรับคำขอได้ 500,000 คำขอต่อ1วินาทีแต่รอบนี้เนี่ยระบบของเขาเนี่ยรองรับคำขอได้1ล้านคำขอ1วินาทีอย่างไรก็ดี20ล้านสิทธิ์เนี่ยเราก็ทราบนะครับว่าก็อาจจะไม่ครอบคลุมทั่วถึงหรอกซึ่งถ้าใครที่ลงทะเบียนไม่ทันในรอบนี้นะครับจะมีคนละครึ่ง plus เฟส2แน่นอนในเดือนมกราคมครับ
นายวิทยากรมณีเนตรอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่ามีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสจำนวนมากโดยคาดว่าจะมีการสมัครเข้ามาอีกต่อเนื่องและเชื่อว่าเมื่อเปิดให้ประชาชนเริ่มใช้โครงการคนละครึ่งพลัสได้ในวันที่ 29 ตุลาคมจะมีร้านค้าเข้าร่วมโครงการกว่า 100,000 รายและภายในสัปดาห์นี้กรมการค้าภายในจะลงพื้นที่ตรวจความพร้อมร้านค้าธงฟ้าที่สมัครเข้าร่วมโครงการเพื่อซักซ้อมและติดตามความพร้อมก่อนโครงการคนละครึ่งพลัสจะเริ่มใช้อย่างเป็นทางการด้านนางสาวอัยรินทร์ พันฤทธิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าขอให้ประชาชนระมัดระวังมิจฉาชีพฉวยโอกาสส่งลิงก์ลงทะเบียนปลอมหลอกลวงขอข้อมูลส่วนตัวและดูดทรัพย์ของประชาชนกรณีเผลอกดลิงก์ปลอมและได้รับความเสียหายจากการหลอกลวงออนไลน์ขอให้แจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th หรือโทรสายด่วน 1441 เพื่อระงับบัญชีมิจฉาชีพภายใน 72 ชั่วโมง
เรามีศูนย์ช่วยเหลือสำหรับประชาชนนะคะ
ค่ะ
ท่านสามารถติดต่อสอบถามได้เลยถ้าหากว่าท่านผิดพลาดประการใด เช่นอาจจะไปกดลิงก์ที่อาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะไม่รู้นะคะ ก็สามารถโทรถามได้นะคะ ที่เบอร์ 021111122 หรืออาจจะแจ้งความออนไลน์เป็นการป้องกันไว้ก่อนก็ได้นะคะ ที่ thaipoliceonline.go.th นะคะ
นางสาวลลิดาเพลิดวิวัฒนา รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า โครงการคนละครึ่งพลัสได้ขยายให้ครอบคลุมการใช้จ่ายในระบบขนส่งสาธารณะทั่วประเทศ เริ่มด้วยบริษัทขนส่งจำกัดหรือบขส.เปิดให้ประชาชนสามารถใช้สิทธิ์ชำระค่าตั๋วรถบขส.ทุกเส้นทางทั่วประเทศ ณ ช่องจำหน่ายตั๋วทุกสถานี ผริตนาถขวัญแสนสุข รายงาน
ล่าสุดการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการมีทั้งผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จและไม่สำเร็จ เนื่องจากเมื่อเริ่มให้ลงทะเบียนมีผู้เข้าใช้งานพร้อมกันจำนวนมาก โดยผู้ที่ลงทะเบียนสำเร็จจะได้รับข้อความยืนยันว่าการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำเร็จ คุณสามารถใช้สิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมนี้เป็นต้นไป